เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบกับผมซาจิคุอีกแล้วนะครับทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคลิปเข้ามาในคลิปนี้คือวันนี้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับเนื่องจากมีคนดูขอเข้ามาให้ทำเกี่ยวกับโต๊ะหรือว่า WORKSHOP ใน game นี้นะครับผมนี่เลยครับทางซ้ายบนตรงนี้คือเกี่ยวกับโต๊ะ craft นั่นเองครับผมโดยที่จะมีทั้งหมด6โต๊ะนะครับที่เราจะใช้ในการ craft ของแต่ละชิ้นนะหรือว่าไปเก็บ blueprint พวกนี้เพื่อมา craft ของบนโต๊ะพวกนี้อีกทีหนึ่งนะฮะก็คือโดยที่ผมจะทำเกี่ยวกับเลเวล2และเลเวล3ทั้งหมดนะครับทำเลเวล1ไปเลยเพราะเลเวล1ค่อนข้างที่จะหาของง่ายนะครับผมหรือถ้าเกิดคนดูคนไหนนะฮะหาไม่ได้จริงๆสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะไปตอบให้ว่าต้องหาตรงไหนนะฮะผมแล้วก็คนดูอาจจะสงสัยว่าต้องทำโต๊ะไหนก่อนนะผมแนะนำให้ไปทำโต๊ะตัว refiner ก่อนนะครับตัวนี้ครับผมพวกของพวกเนี้ยแนะนำว่าให้ทำก่อนนะฮะอ๋อแล้วก็ให้เราคลิกตรงด้านบนฮะตรงเนี้ยตรงซ้ายบนเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้นะที่มันเขียนว่า level up เนี่ยครับผมก็คือมันจะบอกว่าเราต้องหาของอะไรแล้วมันก็จะขึ้นประมาณเนี้ยมันจะขึ้นเนี่ยขึ้นตรงอะไรทางขวาเนี่ยว่าให้เราหา item อะไรในการ craft นะครับผมเราก็จะรู้ว่าเวลาเราจะไป craft โต๊ะเนี่ยต้องหาอะไรก่อนนะฮะแล้วก็กลับมาที่เรื่องทำไมต้องทำโต๊ะนี้ก่อนนะครับเพราะว่าโต๊ะเนี่ยจะสามารถ craft สิ่งของจำเป็นที่เราต้องใช้ใน game เนี่ยแบบรวมของเพื่อไป craft item อีกทีนึงอ่ะก็คือต้องมีโต๊ะนี้ก่อนนะครับเลยแนะนำว่าให้ทำเลเวล2ทันทีนะครับผมเพราะว่าเวลาที่เราจะ craft โต๊ะเลเวล3อะไรเงี้ยเราต้องใช้2ชิ้นเนี่ย3ชิ้นเนี่ยคือถ้าเรามีโต๊ะเราก็ไม่ต้องไปหาครับเราก็เก็บพวกเศษเล็กเศษน้อยเนี่ยมา craft ได้ครับผมเศษเล็กเศษน้อยตรงเนี้ยมา craft ได้มันจะง่ายกว่าที่เราต้องไปเดินหานะครับแล้วก็มันใช้ในการ craft เกราะและก็ craft ปืนคือยังไงโต๊ะเนี่ยมันก็ได้ใช้ถ้าเกิดเราไปทำโต๊ะอื่นแล้วเรายังไม่ได้ทำโต๊ะเนี่ยของหลายชิ้นที่ยัง craft ไม่ได้ครับผมก็ประมาณนี้นะในคลิปนี้จะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยครับผมว่าต้องหาอะไรบ้างนะครับผม มาที่ชิ้นแรกของโต๊ะ refiner เลยนะครับผมจะแนะนำโต๊ะ refiner ก่อนนะครับก็คือเจ้าตัวเครื่องปิ้งขนมปังนะครับผมจะเรียกมันว่าอันนี้แล้วกันเพราะว่าหน้าตามันก็เครื่องปิ้งขนมปังอะนะก็คือโดยชิ้นเนี้ยจะสามารถหาได้ที่ Bullet City ซะส่วนใหญ่เดี๋ยวผมจะแปะแผนที่ไว้ให้นะครับผมโดยที่มันจะอยู่ตามอาคารบ้านในชั้นเก็บของพวกนี้เลยครับหรือว่าจะมีโอกาสพบเจอได้ทั่วไปตาม map อยู่แล้วครับผมใน map อื่นก็มีโอกาสเจอนะฮะตาม map ตามพื้นที่ต่างๆพวกโต๊ะพวกอะไรเงี้ยต่อมานะครับผม Arc Motion Core นะครับที่จะหาได้จาก Arc Korea แล้วก็ Airdrop นะครับผมหรือถ้าจะให้ชัวร์ก็คือต้องฆ่าจากบอสนะครับผมมีโอกาส drop 100%อยู่แล้วอันนี้นะฮะถ้าเกิดใครไม่ไหวก็คงต้องเดินไปหาตาม Ark Korea ตาม Arc ตาม Airdrop ก็มีโอกาสเจอเหมือนกันครับผมที่ต่อมานะครับ Fireball Burner นะครับจะหาได้จาก Arc ตัว Fireball เท่านั้นนะครับผมก็คือถ้าเกิดเราสังหารมันก็จะมีโอกาส drop อยู่แล้ว 100% เลยครับผมชิ้นนี้ก็จะหาง่ายหน่อยนะครับก็คือหาได้จาก arc ตัวนี้เลยชิ้นต่อไปนะครับผมโอเคครับเราก็มาถึงกันที่เลเวล3นะครับผมชิ้นแรกก็คือมอเตอร์ครับมอเตอร์ชิ้นนี้เนี่ยจะหาง่ายในด่าน Spaceport นะครับผมเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้นะครับหรือว่าถ้าจะให้ง่ายกว่านั้นก็ถ้าเกิดใครปลดล็อกด่าน Stella Montis แล้วก็สามารถหาได้ที่นั่นนะครับผมที่นั่นก็มีโอกาสที่เจอค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันครับผมในด่าน Stellar เนี่ยจะหาได้ทั้งแผนที่แล้วชิ้นต่อมานะครับ arc สีฟ้าชิ้นนี้สามารถหาได้ที่ Ark Korea กับ Airdrop อีกเช่นเคยนะครับผมหรือว่าถ้าหากคุณทำโต๊ะ refiner มาแล้วนะครับผมก็สามารถ craft มันได้โดยการใช้ arc Alloy ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายกว่านะครับผมไปชิ้นต่อไปกันเลยชิ้นต่อมานะครับ Bombardier Cell นะครับผมชิ้นนี้จะสามารถหาได้จากแค่ตัว arc ใหญ่นี่ครับ Bombardier นะครับผมเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ Ark Korea ก็มีแหละครับแต่มีโอกาส drop ยากกว่านะครับผมแนะนำให้หาจาก Bombardier ดีกว่านะครับผมเพราะว่าโอกาส drop ใน Airdrop หรือ Ark Korea เนี่ยค่อนข้างยากกว่าครับโดยถ้าเกิดใครยังเป็นผู้เล่นใหม่นะครับยังไม่รู้วิธีสู้กับมันนะครับสามารถดูคลิปที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยครับโอเคครับโต๊ะต่อมานะผมจะเรียงลำดับตามความสำคัญเลยนะก็คือโต๊ะเกียร์หรือว่ากระเป๋าเกาะนะครับผมโดยที่ชิ้นแรกก็จะเป็นสายไฟชิ้นนี้ครับจะสามารถหาได้จากตู้ที่ผมกำลังงัดเมื่อกี้กับตามหน้าเคาน์เตอร์ลักษณะนี้เลยครับเป็นสายไฟครับและจะหาได้จากไหนบ้างเดี๋ยวผมจะขึ้นแผนที่ไว้ให้นะครับผมด่านแดน Battleground กับด่าน Spaceport นะผมจะหาค่อนข้างง่ายครับชิ้นต่อมานะครับผมอิเล็กทรอนิกส์สีเขียวตัวนี้นะครับจะสามารถหาได้ง่ายๆเลยเพียงแค่เรา craft ของครับผมจากโต๊ะ refiner ที่เราทำเลเวลไปแล้วนะครับนี่เลยครับเพียงแค่ใช้พลาสติกกับไอ rubble อะไรสักอย่างนะครับผมก็สามารถ craft มาได้ง่ายๆหรือว่าจะไปงัดตู้หรือหาตามหน้าเคาน์เตอร์เหมือนชิ้นก่อนหน้านี้ก็ได้ไอ้สายไฟนั่นนะครับผมก็หาเจอได้เหมือนกันครับชิ้นต่อมานะครับ Hornet Driver นะครับชิ้นนี้จะสามารถหาได้จากโดรนตัวสีดำ Hornet ตัวนี้ได้เลยครับผมจะหาง่ายๆจากมันได้เลยครับ 100% แน่นอนไปชิ้นต่อไปเลยครับมาที่โต๊ะเลเวล3นะครับผมชิ้นแรกก็คือแบตเตอรี่นะครับยังจะสามารถพบเห็นใน Spaceport ซะส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะวงแผนที่ไว้ให้นะครับผมที่ต่อมานะครับ Advanced สีฟ้านะครับจะสามารถหาได้ตามหน้าเคาน์เตอร์หรือว่างัดตู้นะครับผมคล้ายๆพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าก่อนหน้านี้เลยครับพวกสายไฟอะไรเหมือนกันเลยครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นแผนที่ไว้ให้นะครับผมอ๋อแล้วก็เราสามารถ craft เองได้นะครับโดยใช้ที่ wireless แล้วก็ไอ electric สีเขียวนี้ได้เลยครับผมแล้วก็ข้ามไปที่ชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าครับชิ้นต่อมานะครับ Bastion Cell นะครับตัวนี้จะสามารถหาได้จาก Ark ตัวใหญ่ Bastion เท่านั้นนะครับผมก็เช่นเคยนะมือใหม่คนไหนยังไม่รู้วิธีสู้ก็สามารถไปดูคลิปที่หน้าโปรไฟล์ผมได้นะครับผมเอาละครับโต๊ะถัดมานะครับโต๊ะปืนนะครับผมจะเริ่มที่โต๊ะปืนเลเวล2เลยนะครับผมชิ้นแรกก็คือ Roaster Tool นะครับโดยชิ้นนี้จะสามารถหาได้จากกล่องงัดค่อนข้างง่ายนะครับผมแล้วจะพบเจอได้ง่ายๆก็คือด่าน Spaceport นะครับจะมีโอกาส drop ค่อนข้างสูงเลยครับไปแล้วก็ไปชิ้นที่ต่อไปกันเลยดีกว่าชิ้นต่อมานะครับ Mechanical นะสามารถหาได้จากกล่องสีฟ้าตัวนี้นะเรียกว่าตู้เลยหาง่ายในด่าน Spaceport นะครับผมหรือว่าจะเอาพวกของแต่งปืนมาย่อยก็ได้ตามทางที่เราไม่ได้ใช้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้สามารถหา craft ได้ที่โต๊ะ craft Finner ได้เลยครับผมโดยใช้แค่เศษเหล็กกับ rubble ได้เลยครับชิ้นต่อมาครับหาง่ายๆครับ Ward Driver ก็คือให้เราฆ่าโดรนสีขาวตัวนี้ก็สามารถ drop ชัวร์ๆได้อยู่แล้ว 100% นะครับผมแล้วก็ข้ามไปชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคครับผมเราก็มาถึงโต๊ะปืนเลเวลที่3นะครับผมชิ้นแรกของเราก็คือฟันเฟืองผมจะเรียกมันว่าฟันเฟืองแล้วกันนะจะหาค่อนข้างง่ายในด่าน Spaceport นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นแผนที่ไว้ให้หรือถ้าเกิดใครมีด่าน Stella Montis ก็แนะนำให้ไปหาที่ Stella Montis ดีกว่านะครับมีทั่วทั้ง map เลยหาค่อนข้างที่จะง่ายเหมือนกันครับผมไปแล้วก็ไปที่ชิ้นต่อไปกันเลย Advanced Mechanical นะครับผมชิ้นนี้ก็จะหาง่ายในตู้สีฟ้านี้เช่นกันครับผมก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นแผนที่ใน Spaceport ให้เหมือนเดิมครับผมไม่ก็ไปนำของพวก Ark ตัวใหญ่มาย่อยก็ได้นะครับหรือที่จะง่ายกว่านั้นก็คือ craft เอาก็ได้ครับถ้า craft ก็จะใช้ตัว Mechanical สีเขียวกับสปริงครับผมจะสามารถ craft เป็น Mechanical สีฟ้านี้ได้ครับไปต่อกันเลยอันสุดท้ายของโต๊ะปืนนะครับผมตัวนี้เลยครับ Sentinel นะครับเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในเฉพาะป้อมปืน sniper แต่ว่าใน Ark Korea ก็มีนะ Airdrop ก็มีแต่ค่อนข้างที่จะโอกาส drop ค่อนข้างยากจะเอาชัวร์ๆต้องป้อม sniper ฮะแนะนำให้ไปหาตอนกลางคืนนะครับผมจะหาง่ายกว่าเดี๋ยวผมจะวงในแผนที่ไว้ให้ว่าไปหาตรงไหนนะครับผมเอาละครับเราก็มาถึงโต๊ะระเบิดกันนะครับผมโต๊ะถัดมาของเราในวันนี้นะก็คือชิ้นแรกเลยก็คือถังแก๊สนะครับอันนี้จะสามารถหาได้ใน Spaceport อีกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นแผนที่ไว้ให้นะครับผมและชิ้นแรกที่ผมเก็บเนี่ยมันสามารถเอามาย่อยเป็นถังแก๊สได้นะครับจะไปเปิดหาตามนี้ก็ได้ครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดใครมีด่าน Stellar นะครับผมแนะนำให้ไปด่าน Stellar ด่านนี้ค่อนข้างเยอะและหาง่ายกว่ายิ่งเยอะเลยครับผมเจอค่อนข้างเกลื่อนเลยครับผมไปชิ้นต่อไปกันเลยชิ้นต่อมาคูดี้นะครับผมชิ้นนี้ก็ หาค่อนข้างง่ายนะครับงัดตามกล่องก็มีโอกาสเจอค่อนข้างสูงอยู่แล้วครับผมหรือว่าจะไปหา craft ได้จากที่โต๊ะ craft นะครับผมใช้เคมีตัวนี้ได้นะครับแค่ชิ้นเดียวก็สามารถ craft ขึ้นมาได้แล้วครับอันนี้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ไปชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าต่อมาก็ Popsicle ครับผมตัวนี้ก็คือให้ค่าตัว Arc Pop นี่ได้เลยครับผมก็จะหาค่อนข้างง่ายเหมือนกันครับผมเอาละครับเราก็มาถึงโต๊ะเลเวล3นะครับขวดยาขวดนี้นะสามารถหาได้ที่ Bullet City เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะวงในแผนที่ไว้ให้นะเขตพยาบาลนี่จะหาค่อนข้างง่ายเลยครับชิ้นถัดไปนะฮะต่อมาครับผมก็อันนี้เลยครับผมจะเรียกมันว่าแหนมระเบิดแล้วกันนะอันนี้เนี่ยจะหาได้ตาม spaceport ครับผมตามกล่องตามอะไรพวกนี้ก็หาเจอได้ง่ายครับผมหรือจะให้ดีก็ฆ่า Ripper แล้วฮะ Ripper จะมีโอกาส drop ชัวร์ๆเหมือนกันครับถ้าง่ายกว่านั้นก็ craft เอาเลยครับผมอุปกรณ์ craft ก็ใช้ไอ้น้ำมันกับไอ้ขวดตัวสีเขียวนี้ได้เลยครับชิ้นสุดท้ายของโต๊ะระเบิดนะครับก็คือ Rocketeer Driver เลยครับตรงตัวเลยคือเราต้องไปฆ่า Rocketeer ครับผมเราก็จะสามารถได้ Rocketeer Driver มาถ้าหากใครเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้จะสู้มันยังไงนะครับสามารถดูคลิปที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เหมือนเดิมครับผมเอาละครับเราก็เดินมาถึงทางโต๊ะที่5นะครับโต๊ะยานะครับผมอันแรกก็เป็นตัวสแกนเนอร์ตัวนี้เลยครับสามารถหาได้ที่ตึกพยาบาลเลยครับไม่ว่าจะเป็นตึกพยาบาลบูเลตหรือว่าเป็นตึกพยาบาลแดมก็สามารถหาเจอได้ครับผมชิ้นต่อมานะครับผ้าอันนี้ค่อนข้างง่ายเลยครับไม่ว่าเราจะ craft เอาก็ได้หรือว่าเราจะไปหาที่ตึกพยาบาลก็หาเจอได้ง่ายเหมือนกันครับผมชิ้นต่อไปเลยครับชิ้นต่อมานะครับ Tick Pod นะครับอันนี้ก็หาได้จากตัวแมงมุมเลยนะเราสามารถสังหารแมงมุมแล้วก็นำตัว Tick Pod ที่อยู่ในตัวมันออกมาได้แล้วครับการันตีแน่นอนว่าหาเจอได้แน่นอนต่อมาที่เลเวล3นะครับ Medic Kit นะชิ้นนี้ก็สามารถหาได้จากตึกพยาบาลเหมือนกันครับผมหาค่อนข้างง่ายเหมือนกันไปเดินหาตามตึกพยาบาลก็จะเจอเหมือนกันเลยครับต่อมานะครับขวดยา antiseptic นะครับหาได้ที่ตึกพยาบาลเหมือนกันครับหรือว่าจะ craft เอาก็ได้นะครับผมโดยที่ใช้แค่ขวดเคมีกับสมุนไพร1 2ต้นก็สามารถ craft ได้แล้วครับผมก็ไปชิ้นต่อไปกันเลยครับชิ้นต่อมา Surveyor Wall นะครับผมสามารถหาได้จาก Arc Surveyor เลยนะครับผมสามารถหาได้นะครับหรือว่าจะไปหาจาก Airdrop หรือว่า Arc Courier ก็ได้ครับแต่ว่านั่นจะมีโอกาส drop ที่ค่อนข้างยากอยู่แนะนำไว้ให้ฆ่าจากตัว Arc จะง่ายกว่าครับผมเราก็มาถึงโต๊ะสุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะครับผมกับของชิ้นแรกเลยครับ Damage Heat Sink เนี่ยของชิ้นนี้ก็จะหาได้ตามเหมือนกับพวกสายไฟอะไรพวกนี้ได้เลยครับผมตามตู้ตามหน้าคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ได้เลยจะหาได้ที่ไหนเดี๋ยวผมจะวงไว้ในแผนที่ให้นะครับผมหาค่อนข้างง่ายใน Spaceport เดิมครับ Electrical สีเขียวเหมือนเดิมนะครับชิ้นนี้ก็สามารถหาได้จากการ craft แล้วก็เหมือนเดิมไปหาตู้ก็ได้นะครับผมข้ามมาชิ้นต่อไปเลยดีกว่าครับชนิดสแกนเนอร์นะครับผมสามารถหาได้จากตัวชนิดโดรนที่มันบินคอยเรียกพวกมากระทืบเรานะครับผมโดรนตัวนี้ให้ยิงมันแล้วก็จะ drop ชัวร์ๆอยู่แล้วครับผมในนี้นะครับไปชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าครับมาต่อที่เลเวล3กันดีกว่าครับผมก็คือชิ้นแรกก็คือไฟ motherboard นะครับชิ้นนี้ก็จะเหมือนพวกสายไฟแล้วครับสามารถหาได้ตามตู้หรือว่าตามหน้าชั้นคอมพิวเตอร์ได้เลยครับหาได้ที่ด่าน Spaceport เหมือนเดิมครับผมต่อมาก็คือ Advanced Electric นะครับผมทีนี้ก็เหมือนพวกสายไฟได้เหมือนกันครับผมก็คือสามารถหาได้จากตู้แล้วก็พวกหน้าคอมพิวเตอร์พวกนี้ก็หาเจอได้เหมือนกันครับไปแบบเร็วๆแล้วไปชิ้นสุดท้ายเลยกันดีกว่าชิ้นสุดท้ายนะครับผมก็คือตัวของไอเทมม่วงของตัว Ripper แล้วครับเพียงแค่คุณไปสังหาร Ripper คุณจะได้ไอเทมชิ้นนี้มาแล้วครับผมแล้วก็อีกเช่นเคยนะคุณดูคนไหนที่ยังเป็นผู้เล่นมือใหม่ยังไม่รู้วิธีการสู้มันสามารถไปดูได้ที่หน้าช่องเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่คนดูทุกคนด้วยนะครับผมถ้าหากชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างหรือมีคำถามเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะมาตอบครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับผม